ทีนี้ว่าไอ้รถ
ขอคืนนะพี่
อะ
ขอคืนนะ
ไอ้รถที่มันบุกอะไร
ว่า
เดี๋ยวไปซื้อให้เขา
โอ้โหตังค์ไม่มี
ชดใช้ให้เขาไม่เป็นไร
วัดยืน
ไหนมึงลองกลับด้วยดูนี่นะ
อันนี้เราโพก
อ่ะ
อ่า ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวแต่งตัวให้ดูหน่อย
คือก็คือก็คือใส่ตัวนี้แหละ
ชี้นะนั่งแต่งชี้ชี้
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวหลบหน่อยหลบก่อน
ใส่เลย
ให้มันสมบทบาท
อืม เร็วๆเลย
อ่ะ มายืนตรงนี้โพกม้วนให้ดีเลย
เนี่ยเอา เอาเนี่ยเรียกดึง
ไอ้วายหลบดิ
ให้ให้ให้ตัวเริ่มไปเก็บด้วย
หันหลังหันหลัง
action action
หันหลังหันหลัง เออ อ่ะถอดเปลี่ยนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะใส่ตัวนี้เหรอเออ
ไปนี่เนี่ย
เอาเอาเอาตัวนี้ก็ตัวนี้
ถึงหมดได้
อันนี้มึงใส่มาจากบ้านนะ
ไปจากบ้าน เนี่ยไอ้
อันเดี๋ยวเออ กูต้องไอ้นี่ไง ไม่ใช่ เดี๋ยวกูต้องเอา
ยึดเสื้อผมนะ
เอาเก็บมาก่อน
โอ
แล้วเดี๋ยวคืน
้
เดี๋ยวคืนอ่ะกูรับปากว่าคืน
มางั้นเอาตัวผมไปเลยอ่าอ่าอ่าเอาเสื้อผมไปรู้โอ้
อื ม
เออโธ่
ถอดกันลูกถอดกัน
คุยกันง่ายๆนะเอี้ยงเรา
เออคุยง่ายๆอารมณ์ดีเดี๋ยวนั่นแหละไม่มีปัญหาละเออ
เก่งด้วย
ให้ให้เขา
เก่งด้วย
ฮะ
เก่งด้วย
เอาเกงด้วย
เออ
อืมพระเอกเราต้อง
เมาดีก็ถูก
ลูกคนเล็กมันกี่ขวบแล้ววะ
ต่ำสองขวบแล้ว
อยู่กับแม่มัน
ครับสวัสดี
อยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยด้วยว่ามันมันห้อนอะไรกันไม่ว่าง
ครับ
เบียดกันไปเบียดกันมา
โอ้ครับตอนนี้
ขับรถเบียดกัน
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับสวัสดี
มันสวนทางกันนะ
มันผมไม่รู้มันทันที่ผมจำมามันมาฝั่งผมที่แล้วที่
คันสีแดงไงคันสีแดง
วนไปวนมาวนไปวนมาผมหาปลาอยู่
อ๋ออ๋อมึงหาปลาอยู่รถมันวนไปวนมา
หาปลาอยู่ อ่าแล้วผมเที่ยวมาแล้วก็มัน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 กวดมา
อ๋อ มึงก็เลยกว้าง
ว่าง
หินเอาตรงไหนข้างทาง
ข้างทาง
แล้วไอ้คันสีขาวล่ะ
ก็นั่นแหละ
ไม่ มันมันสองสามคันนะคันแดงด้วยนะ
ครับสองคัน
คันแดงคันหนึ่งรถเก๋งแดงไงแล้วก่อนคันแดงไงเป็นรถตู้อันเนี้ยแต่มันโดนได้
ขาว
รถตู้
แง่
ครับต่อไป
ไอ้อะไรวะเขาเรียก
น้องไหม
อะไรนะ
ดูด
ไม่หลุดนะ
กัญชงกัญชาดูดอะไรไหม
หลุดเนี้ยอย่างเดียว
รูปตัวมันเรื่องรถเครื่องเดี๋ยวตอนนี้สั่งแล้วหิวเหล้า
อ่านี่คันนี้สีแดงนี่
ไหนเนี่ย
อันนี้ก็ที่วนมาวนไปอ่ะอ๋อมึงไปหาปลาเขาจะเออ
แต่มันรู้จักรู้จักไหมถามจริงไม่รู้จักไม่รู้จักเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งทิ้งไฟนะเออไอ้เหี้ยต้นไม้เขตนี้
อ่าพี่ถ่ายผมก็ได้ถ่ายผมก็ได้เออถ่ายผมไว้นี่เอา
ไม่ไม่เกี่ยวเราเรา
เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดเรื่องนะถ่ายผมเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่ง เราเรานั่นเฉยๆก่อนไม่เกี่ยวกับเราอยู่เฉยๆก่อนไม่เกี่ยว
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ่ายผมไว้เนี่ยอ่ะ
เออเขาก็ถ่ายทั้งหมดนั่นแหละใจเย็นๆไม่เป็นไรเออถ่าย
ก็นั่นแหละผมก็รู้แล้ว นี่ว่าเนี่ยเราหาเสื้อครับ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
หาเสื้อกางเกงมันน่ะเสื้อกางเกงอะ เนี่ยก็ผมหา
หรือมันก็อยู่
แม่อยู่พี่จะทำอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรเดี๋ยวคุยกัน
อารวาสนะฮะอารวาสนะ
ไม่ใช่มันลงต้องลงกว้างรถเขามาวางเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
รถแม่งเอาไป
อ๋ออ๋อ
ไม่ถามถามถามคนขี่มา
เดี๋ยวก่อนรถอะไร
ถามคนขี่มา
อ๋อเอาเลยเดี๋ยวเอาอันนี้มาต้นเลย
เดี๋ยวกลับมาให้เองเอ้ยเดี๋ยวกลับมาให้ บักเหลือไหวแล้ว ขึ้นบ่าแล้ว บักขึ้นบ่าแล้ว บักต้องเอียงเอียงว่ะบักต้องเอียงเอียงว่ะ
เอาเสียงๆนะจะได้
เจ็บหน่อยเจ็บหน่อยเดี๋ยวเดินหน่อย
นั่งนั่งคุมไปคนเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม
ต้องนั่งคุณเป็นคนนะ
นั่งนั่งคุมไปคนหนึ่งล้ม
นั่งคุณเป็นคนหนึ่ง
มองปั๊บเลยปั๊บมานั่งคุมเลย
เดี๋ยวมันโยกลม
เดี๋ยวรถล้มเดี๋ยวรถล้ม.